ลงน้ำไหมเนี่ย ไปดูช่องนู้น อ้ายเมื่อย ไม่น่าห้าว ลากินนะห้าวหาร มุมเนี่ยมันกัดอยู่นะกัดอยู่หลายตัวนะ แต่คนก็ตีกันเยอะ เออเราก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะกัดไหม มุมนี้มาทีไรมันชอบกัดทุกรอบอะ ดูรอยทางดิ โอ้ย ตีไปไหนก็ไม่ดู แป๋ว ขึ้นน้ำ น้ำตวง เฮ้ยโดน โดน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 ไม่นะ โอ้ยตาย บอกแล้วมุมนี้มันชอบกัดครับผมเป็นเจ้ายักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะดันมาคิดว่าตัวเล็กนะ ไซส์ประมาณสามสี่ขีดนะ สามขีดได้ โอเคฝากด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะวันนี้เลือกใช้เลยก็ เป็นเหยื่อที่มันตัวขนาดเล็กนะครับก็ปลาช่อนมันกัด มันชอบเหยื่อตัวเล็กเนาะลองดูโอเคครับผม วันนี้ยกให้เจ้า <laughs> กบยางแก้คันจิ๋วครับผมโอเค สุดยอดมากครับ